เพียตัวซื้อมาเมื่อวานเนี่ยหกร้อยอ่ะ เนี่ย เบิ่งดูเพีย พอพัน เอฟใดบุนี่
เอฟ หา
เอฟหา <laughs> ซื้อมาหกร้อยแล้ว ซื้อได้ทุกราคา เป็นได หลักร้อยฮอดหลักล้าน เนี่ย เบิ่งดูอย่าถ่ายกลมบลุยอยู่ งัวแคะ โอ้มีหมู่หลายจุแหละเนาะ มีหมู่หลายแล้วมีหมู่หลายแล้ว นี่ห้องก็เป็น ห้องเป็นอยู่เว้ย งัวแคะ ให้มาเบิ่งหน้าดู มึงย่างไปไสก็วะ เนี่ย หกร้อยบาท แพงกว่าไก่หน่อยนึง ฮะ ถือกว่าไก่บ่ ถือกว่าไก่อีก เสียโซ่ว่าถือกว่าไก่ว่าซั่น เพียเบิ่งตาดูเหลียกมองกล้องเนี่ย <laughs> ถือกว่าไก่อะ งัวแคะ งัวแคะหกร้อยบาท ขี่รถผ่านทุ่งนา จั่งใด เหลียวเห็นงัวน้อยเบรกเอียก เราก็นึกว่าสิซื้อตัวใหญ่ ตัวใหญ่หลายหลายบ่ซื้อเนาะ จั่งใดมาซื้อบักแคะหกร้อย พู้นซุมหูยาว พู้น พู้น นั่นก็เจิ้นเทิ่นอยู่พู้น บักนี่ก็ลูกโฟกัส บักนี่ก็งามคัก ขึ้นเป็นแล้วเพีย คุ้นคุ้นเด้บักนี่ เพีย คุ้นคัก ลูกโฟกัสเนี่ย บักออกใหม่ นี่บักออกใหม่กินนมอยู่นี่ เออรู้จักให้ลูกกินนมได้ไหม อันนี้ก็งาม กระดูกใหญ่คือกัน ออกใหม่ได้ห้าหกมื้อนี่บ่นี่ กินนม กินนมเสยตุ้ย